กินสะพานตรงเนี้ยค่ะ บางประกอบเก้าเปิดใหม่อะคะ ใช่ไหมอะเลยไทเตะไปอะ
อ๋อเลยไทยเตะไปใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาเหรอ
แปด
บางประกอบแปดเหรอ ไม่รู้ถามใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปคนละโรงพยาบาลอีกกูตายเลย
โรงพยาบาลที่แพงมาก
เออ ใช่อ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เกมในคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ครับแหมเป็นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแบงค์เอาอีกแล้วครับ โอ้นี่แกจะเรียกว่าโอ้โหนี่ ตอนเด็กๆนี่ เพื่อนๆนี่โอ้โหหลายๆคนอาจจะเตะบอลพลาสติกครับโอ้ยแต่แบงค์นี่แก เตะเหล็กหรือเตะลูกมะพร้าวหรือเปล่าครับตอนเด็กๆครับโอ้นี่แกเท้าหนักจริงๆโอ้นี่ขึ้นนำแบบ โอ้โหนี่ไม่กี่วิเองครับแม่เมื่อสักครู่ครับ โอ้โหดูครับ 1-0 แล้วครับแม่ทางด้านเดอะบูตามหลังเฉยเลยโอ้ปีนี้เพิ่งจะกลับมาคืนสนามให้กับเดอะบูเป็นเกมแรกเลยครับหลังจากหายไปหลายเกมครับ
ถูกแล้วอ่ะ พี่บางมะกอก9นะสรุปอ่ะ บางมะกอก9ตรงพระราม2ไม่ใช่ตรงนี้ บางมะกอก9ตรงพระราม2อ่ะ บางกอก9อินเตอร์เนชั่นแนลอ่ะ
บางมดอะนะ
ไม่หน่อยเยอะเหมือนกัน ก็ไม่หมดก่อนรอ ไกลเลยท่านอีก ไกลมดอินอ่ะใกล้ๆมดอินอ่ะตรงข้ามมดอินอ่ะนั่นแหละ
โอ้ยแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับมาทางด้าน เดอะบูครับโอ้ต้องเอาตัวผู้เล่นตัวจริงลงมาครับตอนนี้ ที่ลงไปเมื่อสักครู่หนึ่งมาเป็นผู้รักษาประตูครับโอ้โห ดูครับ
ใช่ใช่ จัมโบ้จัมโบ้ เมื่อวานแพ้หรือชนะไม่รู้เจอกับ ก็จัมโบ้เดียวกันปะล่ะ จัมโบ้จากกลางแสนปะล่ะ แค่นั้นแหละเมื่อวานเจอกับ อะไรนะ เอาเลยเหรอ
ชิปมาลูกนี้ไม่ทัน เนี่ยทางด้านเดอะบูฟนี่ต้องเอาแบ็คลงมาครับก่อนหน้านี้ที่ลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือทางด้านพีครับเป็นผู้รักษาประตูครับโอ้แต่เกมนี้มาใช้บีครับไม่ใช่พีครับ กลายเป็นว่ามาเสียประตูแบบโอ้โหเรียกว่าเร็วจริงๆครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับผู้การ เอารถจะสวนกับ เต้ให้มาว่าวันนี้ได้ทางด้านต้นมาด้วยครับสำหรับเดอะบูฟครับ เดฟ ชิปไปลูกนี้ไม่ถึงโอ้โหทางขวานี่ว่างอยู่ครับ
ขายเงาะอ่ะ พี่เล็กขายเงาะพี่เล็ก ขายเงาะเหรอได้ยินเปล่า
ฮะ
ขายเงาะเหรอ
ไม่รู้เลยได้ยินไม่ชัด
เนี่ย
เพลง
3 โล 10
ก็เล่นสั้นครับ ชิปมาเอาไม่ดีครับจังหวะนี้ตรงกลางยังเก็บได้ครับตั้ม
ทำไมอ่ะ พี่เหลิมพี่เหลิมพี่เหลิม ขอเบอร์พี่เปาหน่อยพี่ โอ้โห ทำผมต้องช่วยอะไรเปล่า ต้อง ประกัน
080ค่ะ 082ค่ะ 7483ค่ะ
ขอโทษครับด้วยนะ เก็บปากมึงเท่าไหร่กูเก็บตรงมึงให้กูได้6 คนเนี่ยแหละไอ้เหี้ย บอกอย่าง โน้ตไปขอโทษเขาเองไม่ต้องมาขอโทษ มีใบเหลือง
โอ้โหแม่กองหลังยังช่วยกันเคลียร์ได้ดีครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเดี๋ยวบูแม่ตอนนี้ดูครับเดฟ ปั๊มกันแล้วเปิดทิ้งออกมาอาแถวสองเต้ ไปต่อเอาไม่ดีแล้วตัวหลุดขึ้นมา2-1แล้วตอนนี้อาแล้วจี้เข้ามาแล้วให้ชันแหลบมาแล้วโอ๊ตยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่นี่ยิงเสร็จดึงหน้าตึงเลยโอ้โห ผู้การครับโอ้โหนี่จังหวะลุยขึ้นมา2คนต้องชมเลยครับมาจังหวะให้มาในชันแหลบนิดนึงครับแต่บอลก็ยังมีแรงพอที่จะมาถึงทางด้านโอ๊ตครับโอ้แล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือเด็ดขาดจริงๆ2ประตูนี่โอ้โหต้องบอกว่าความเฉียบคมครับเด็ดขาดมากครับ2ประตูนี้ครับ โอ้โหดูครับยิงวางเท้านี่แน่นอนมากครับโอ๊ต เป็น2-0เลยครับตอนนี้มาเดี๋ยวบุ๊บลำบากหนักแล้วครับ ประตูแรกต้องหาให้เจอ แต่ถ้า สกอร์แบบนี้ ถ้าเทียบกับเวลานี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเวลานี่เหลืออีกเยอะมากครับเพราะฉะนั้นยัง ตัดสินเกมแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับ มียุบมีแผ่วให้เห็นนี่เดี๋ยวบูมีรออยู่แล้วครับวันนี้ตัวลุกก็ถือว่ามากันค่อนข้างจะครบด้วยครับน่าจะขาดทางด้านเฮงแค่คนเดียวครับนอกนั้นอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ได้ต้นมาด้วยครับ เดฟต้น นี่ครับมาต้นนี่ถือว่าคล่องครับดูครับซ้ายได้ขวาได้ครับต้น ล็อกมาแหมจังหวะนี้ปั๊มที่บอลแล้วโอ้ยฟาวครับมาลูกนี้ โอ้โห จังหวะแรกครับ นี่ครับจังหวะแรกโดนดึงครับ นี่ผู้ตัดสินอธิบายชัดเจนเลยครับ ฟรีคิกครับต้น กำแพงแค่2ครับต้น โอ้โหนี่ตัดสินใจส่งแล้วส่งไม่ดีครับแม่ ตั้งกันใหม่ครับเดอะวูฟ เวลานี้ยังไม่ผ่านครึ่งทางเลยด้วยครับนะดูครับ ตามให้แหมจะตามช่องให้แป๊กไปผ่านตามย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ เดฟ ทำท่าจะเปิดอยู่เอ้าให้ชันแลบอีกเอ้าต้นไปแยกกลับมาได้ครับดูครับกระโดดกลับมาเต้ ต้นอู้เหยียบบอลไม่โดนครับโอ้โห พลาดไปเองครับลูกนี้ โกคิกครับ
ปองไปเล่นทีมนี้ปอง ดีนะเว้ย แต่ว่ามี มันให้กำลังใจกันเยอะ
เดฟ ตั้ง พลิกหลบมาตรงกลางสวยครับหลบไป 1-2 แหมมีคนที่3เอ้าแล้วไปโดนแป๊กอีกจังหวะสุดท้ายโอ้โห แป๊กตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วครับ เดินขยโยกขยเยกอยู่ครับ เอ้าทุ่มฟาวหรือเปล่าครับโอ้นั่นแหละครับแม่ เนี่ยบางทีจังหวะทุ่มไม่ปานนี่ครับทางด้านผู้การครับ ทุ่มอัดเข้ามาลูกนี้โหม่งทิ้งแถวสองเดฟยิงฉลับ แป๊กปล่อยจะให้ออกข้างแม่ลูกนี้ยังได้ครับ ทุ่มเร็วทันทีครับเดฟ กระโดดมาแป๊กอู้จับด้วยหน้าขาลูกนี้ยังไม่ออกครับแม่บอลสุดท้าย โอ้นี่ฉลับแล้วมาเป็นทางด้าน ผู้การได้ทุ่มครับโอ้ไปทัดทางด้านเดอะบูกับแป๊ก แม่แบงค์เก็บแรกไม่ดีครับจังหวะนี้ลึกไปถึงเจ ตั้งกันใหม่ครับเตะ โอ้ให้ใครครับจังหวะนี้ ดูครับ แบงค์โอ้โหลุยมาแล้วโดนขวางลูกนี้เปล่าครับโอ้โห ดูครับ จังหวะไปกับบอลเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าจังหวะนี้ทำดีครับแบงค์ โอ้เจครับนี่ครับผู้ตัดสินบอกเจทำฟาวครับโอ้เดฟนี่พยายามจะบอกว่าตัวเองนี่ไม่ได้ฟาวไม่ได้ทำฟาวครับ เจนี่ไปเรียกว่าโดนกระชากครับจังหวะนั้นครับแล้วก็โอ้เอาไม่อยู่ครับดูครับเข้าไปแพ็ค2คนครับลูกนี้ได้ฟาวครับ จังหวะนี้เรียกว่า <laughs> ลูกนี้ไปถ้าหลุดไปได้นี่ตัวต่อตัวผู้รักษาประตูนี่ยุ่งเลยครับโอ้แบงค์นี่เป็นคนยิงประตูแรกครับ คราวนี้จะน่าจะเปลี่ยนมากครับตุน ปั่นขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้นี่เหลือเชื่อครับดูครับยิงเหมือนไม่มีอะไรครับโอ้โหนี่ตรงกลางนี่แหวกเป็นช่องเลยครับ
กระโดด
ไม่ได้กระโดดยืนไม่ชิด ไม่ได้ยิงลอดยิงฝ่าเลย
แหวก ยิงฝ่า
ไม่ได้กระโดดไงคือเขา
เอียงข้างอ่ะ
ยืนไม่ชิดเขาเบี่ยงฉากหลบ <laughs> ไม่ได้กระโดดเลย
ยึดตัวนอกอะนะ
<laughs> ฉากหลบ
โอ้โหตอนนี้ยุ่งแล้วครับทางด้านเดอะบุ๊ก
เนี่ยยืนอย่างเงี้ย
โอ้นี่กำแพงยืนไม่ดีเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่ากำแพงแตกครับโอ้นี่ถ้าเป็นกรุงศรีอยุธยาคงโดนยึดเมืองไปแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่กำแพง ตัวที่ยืนริมสุดเนี่ยเหมือนจะไปฉากหลบครับโอ้พอหลบทีเดียวนี่เป็นเรื่องเลยครับ จังหวะนี้เปิดไม่ดี ต้น แป๊ก ให้ออกมาต้นหลบไปได้ทางซ้ายครับต้นไหลลูกนี้เตะเปิดโอ้ยลูกมากึ่งยิงกึ่งผ่าน ไม่โดนครับโอ้โหนี่ถ้าโดนใครขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันครับ ไม่ว่าเป็นกองหลังหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามครับลูกนี้โอกาสทำเข้าประตูตัวเองก็มีครับเพราะฉะนั้นโอ้ลูกแบบนี้สกัดยากครับกองหลังนี่เกลียดมากครับลูกแบบนี้ โกคิกครับ สิงยาวขึ้นมา จังหวะสุดท้ายนี่มาบอลนี่ ลึกออกข้างไปเองครับเตะทุ่มขวางสนามไปทางซ้ายครับเดฟวันนี้ยังไม่ได้ทำเกมเลยครับดูครับเจ แบ็ค มองข้างหน้าแล้วแบ็คไหลครับตั้ม เอ้าบอลมันพันแข้งพันขาเจอลุมสองโอ้โหแก้สวยครับ แบ็ค อ้าวแล้วลูกนี้โอ้ ฟาวครับไปโดนเหยียบเท้าหรือเปล่าครับ นี่ครับนั่น ก็ไม่ได้ตั้งใจพยายามจะไปแย่งบอลแต่ว่าแม่ลูกนี้เข้าไปเหยียบเท้า กลายเป็นแม่เสียฟาวไปครับ แป๊กนี่ยิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่ด้วยครับโอ้โห แล้วตัวผู้เล่นวันนี้ก็มีกันไม่ค่อยเยอะด้วยสำหรับเดอะบุ๊ก ตอนนี้โอ้โหแป๊กนี่กรอบเลยครับ ปั่นซ้ายโอ้โหติดบล็อกเฉยเลยครับแม่ โอ้โหเดี๋ยวแม่จังหวะสะกิดเปลี่ยนทางนี่น่าจะเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้ตรงนั้นนี่ประมาณหลาเดียวครับ โอ้โหนี่เหลือเชื่อผู้รักษาประตูแม่ยืนตำแหน่งดีมากครับ ลูกนี้ถ้าตำแหน่งผิดนิดเดียวนี่รับไม่ได้แน่นอนครับโอ้โหเพราะบอลนี่ระยะจ่อๆเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับแม่โอ้โหนี่ลูกนี้ต้องบอกว่ายิงดีมากครับ โอ้นี่มุมแทบไม่มีครับแม่ โอ้โหเป็นไม่ได้ครับตัวพุก โอ้เต้ลูกนี้ยิงนี่เพื่อนยังไม่คาดคิดเลยครับ โอ้ไม่ได้ยิงสวยๆแบบนี้มานานแล้วครับเต้แต่ต้องบอกว่าโอ้ลูกนี้ทำดีจริงๆครับ แล้วโอ้โหนี่ตั้งป้อมยิงคราวนี้โอ้โหบี ต้องปัดครับ ให้แกไปตั้งส่องยิงอย่างนี้ไม่ดีครับโอ้ทางด้านเดอะบุ๊กพี่สงนี่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าประตูแรกก็เป็นยังไง ได้เป็น corner kick ทางซ้ายครับของผู้การแล้วเล่นสั้นครับ โยกหลบมาแล้วโอ้โห จังหวะนี้ใกล้เคียงครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับเราเล่นสั้นทันทีครับเดอะบุ๊ก เตะ
คิก แล้วตกลงคือยังไงต้องเอาคำตอบไหมว่าเพื่อนเขาจะไปหาหรือว่า ฮะ เขายังไม่ได้ คือยังไงไม่คือถ้า โกไม่รู้ไม่แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเพื่อนเขาจะไปหาเนี่ย
พุ่มไกลมาลูกนี้โอ๊ตแม่ ต้องบอกว่าหลังจากได้ประตูที่2โอ๊ตนี่ก็ถือว่าหายไปจากเกมของผู้การเหมือนกันครับ แต่จังหวะนี้ได้เป็นลูก corner kick ครับ บางออกข้างไปเลยครับ
เหลิม เหลิม ตกลงจะไปหาพี่เปาอ่ะครับ ไปหาเขาใช่ไหมให้เขารอนู่นนะเพราะว่าตอนนี้เขาเย็บอยู่ในห้องฉุกเฉิน โอเค
ก็ลองพี่มาก็ได้ โทรไม่ติดอ่ะไอ้โทรไปแล้วเขาไม่โทร
คือพี่มัดรออยู่ ไม่ถ้าเกิดว่าโทรหาพี่เปาไม่ได้โทรหาพี่มัดก็ได้นะ อ่า ไม่เพราะว่าถ้าเผื่อพี่เปาเขาพูดไม่ได้อะไรเงี้ย โทรส่งโทรศัพท์ไม่รู้ถือ
พี่เปาโกหกเราเล่นลงพี่เปาจะบอกอะไรนะพี่เอา
เอา
ไม่รู้ว่าพี่มาถามข้อมูลพี่มา
เอา
ไม่รู้ถาม
เจระวัง
เอาแล้วจังหวะที่มาเต้ถึงก่อนแล้วโอ้โหโดนกระแทกข้างหลังครับจังหวะที่ทิ้งตัวล้มเราได้ฟาวล์ครับ ก็โดนดันมาจากด้านหลังครับ เปิดจัดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับฉลับแล้วจังหวะสองต้องทิ้งออกไปก่อนครับ บอลไทยไว้ก่อนครับลูกนี้ ย้อนมา เดฟจะลุยไม่ผ่านแล้วโดนสวนครับแล้วหลุดมาตรงกลางจังหวะนี้ถึงก่อนโอ๊ตจะคืนเพื่อนอีกทีไม่ได้ครับแล้วโดนสวนครับแป๊ก เอาแล้วบังไม่ค่อยดีแต่ยังได้ครับโอ๊ต โอ้โหไปดื้อเลยโอ๊ต โอ๊ตให้ทางซ้ายมาแบงคืนแล้วโอ้ยโอ๊ต โอ้โหนี่กันลุยมันจริงๆครับนี่ตั้งแต่แดนตัวเองเลยครับ โอ้โหนี่ถ้าได้ขึ้นมาลูกนี้นี่เป็นพระเอกเลยครับโอ้โหนี่กันลุยตั้งแต่แดนตัวเองครับ โอ้โซโล่มาคนเดียวลูกนี้มาดูครับขั้วไปนี่หมดแม็กเลยครับ โอ้มาสวยจริงครับแหวกมา 3-4 คนครับโอ้โห เจ ยิงไกลแล้วไม่ผ่านเตะทิ้ง จังหวะ2ยังเป็นของเดอะวูฟครับเตะ ต้น ทะลุช่องมาสวยเดฟแล้วเข้าขวายิงนึกเรียบร้อยเลยโอ้โห ลูกนี้เดฟต้องคลาสสิกเลยครับโอ้โหนี่กระตกเข้าเท้าขวาแล้ววอลเล่ลูกนี้หายเลยครับ โอ้โหนี่ต้องชมครับแม่จังหวะนี้แม้ว่าจะไม่ได้เป็นกองหน้าธรรมชาติครับโอ้แต่ยิงนี่อย่างกับกองหน้าดีๆนี่เองครับ จังหวะกระตกเข้าขวาแล้วขาบอลเล่ลูกนี้บอลไม่ตกพื้นครับโอ้นี่กองหลังประกบห่างครับต้องบอกอย่างนั้นครับ ไปผิดเหลี่ยมนิดเดียวครับโอ้โหโอ้บีเอาอีกแล้ว โอ้นี่ไล่มาตอนนี้เหลือแค่ประตูเดียวแล้วครับจาก 3-0 เป็น 3-2 ครับ โอ้นี่ถ้าครึ่งแรกจบ แม้ว่าถ้าจบด้วยแค่สกอร์นี้พวกเขาก็น่าจะพอใจแล้วครับทางด้านเดอะวูฟครับแต่ดูท่าแล้วน่าจะขอประตูที่3เลยครับดูครับจังหวะนี้มา 3-4 คนเอาต้นยิงแล้วไม่ได้โอ้โหนี่เกือบได้ประตูตีเสมอครับแต่กองหลังนี่จะไปประมาทไม่ได้ครับเล่นสั้นกลับมา ตั้งป้อมแล้วปั่นโค้งไม่ผ่านเอาแล้วจังหวะ2โอ้ยให้ไม่ถึงโอ๊คครับ เดฟกระตกมาไม่ดีครับบอลลึกเกินไปครับ เล่นเร็วทันทีครับนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เวลานี่ก็เหลือไม่มากครับของเดอะวูฟครับ ก็ถือว่าถ้ายังนำอยู่ในครึ่งแรกก็ยังดีครับสำหรับทางด้าน ผู้การครับต้องคิดแบบนี้ครับจะไปเสียดายไม่ได้ครับที่นำอยู่ 3-0 แล้วมา 3-2 เอ้าเตะอัดกันเองมงทิ้งแถว2ยังได้ครับต้น ได้หรือเปล่าเจอ2ต้นดูแล้วแม่คล่องครับลูกนี้ แล้วที่บอลลูกหัวแต่อ้อนตัวมาโอ๊ตหลบไปแล้วยิงโอ้โห สไลด์บล็อกครับ โอ้โหนี่ดูครับโอ๊ตโชว์เลยครับแม่จังหวะนี้แต่อ้อมตัวแล้วแต่หลบผู้สาประตูถ้ายิงเข้าสวยงามแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปก่อน